กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี จี Market ใครสนใจโปรโมชั่นใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุน ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับเปิดบัญชีวันนี้รับทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้สถานะตลาดโดยภาพรวมก็ยังคงได้รับแรงกดดันจากความคาดหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยในส่วนของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีครับ มีการเปิดแก็ปลงมาด้านล่าง แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังอยู่ในทิศทางเทรนด์ฝั่งขาขึ้น ขณะที่ดัชนี Dollar Index นะครับนักทุนก็ยังอยู่ในทิศทางเทรนด์ฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้า การปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของ Dollar Index นะครับจะสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำมีการปรับตัวลงทดสอบเกือบจะ low เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แท่งปัจจุบันนี้ลงไปแถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บางคนถามต่อคุณครับ แล้วทองคำจะไม่ฟื้นเลยเหรอครับ ถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวจากดัชนีในตลาด Wall Street จริงๆนะครับนักทุนเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแท่งเทียนปัจจุบันดัชนีหลักทั้ง สาม ตัวไม่ว่าจะเป็น Dow Jones เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมไปถึง NASDAQ ต่างก็ยัง เข้าสู่ทิศทางแดนลบอยู่ดีครับทุกท่าน คือพูดง่ายๆยังเป็นแท่งเทียนสีแดงอยู่ ราคาของคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันนะครับ บางคนถามคุณทำไมร่วงอีกแล้วครับเช้านี้เลยเหมือนกันครับ ถ้าไปดูตามที่สำนักข่าวรายงานมาเนี่ยเขาก็จะพูดว่าตัวนี้เป็นเรื่องของแรงกดดันจากข่าวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็เลยสร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยง สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ รวมไปถึงสินทรัพย์ใดๆก็ตามที่อาจจะยังไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันให้กับบรรยากาศของการลงทุน ทีนี้เราไปดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดิบนะครับมีการกระโดดแก็บลงมาเลยนะครับ ตรงนี้มีข่าวเดียวเลยที่รายงานมาคืนที่ผ่านมา เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการล็อกดาวน์ในประเทศจีนครับเพราะดูเหมือนว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยน่าจะกลับไปนะครับผมเจอปัญหาอีกแล้ว เพราะว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการปรับตัวสูงขึ้น รวมไปถึงยอดผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ก็เลยสร้างแรงกดดันให้กับราคาน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดิบ spot นะครับของตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยเกือบจะหลุด หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปแล้วนะครับ ทดสอบกับบริเวณ low เก่าก่อนหน้านี้พอดี ใครที่เป็นขา buy น้ำมันคงจะต้องวัดใจกันที่แถวนี้แล้วนะครับนักลงทุนว่าราคาน้ำมันดิบจะสามารถฟื้นได้หรือไม่ นี่คือการสรุปสถานะตลาดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้ครับทุกท่าน สวัสดีครับ